มากินสับปะรดพี่น้องจ๋า สับปะรดหวานๆ หวานๆ แต่ก็มีพริกเกลืออยู่ เพื่ออยากจิ้ม ไปเฮ็ดน้ำปั่นเนาะ น้ำปั่นสับปะรด จิ้มเกลืออยู่ จิ้มเกลือเลยเป็นหวานๆ เค็มๆ เลย หวานๆ เค็มๆ แต่ว่ากินหลายบ่ดีเด้นี่พี่น้อง กัดลิ้น บ่ได้เป็นคือกันบ่ กินหลายๆ มันกัดลิ้นแหม พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวมันจะกัดลิ้น